สบายดีพี่น้อง
นี่ ไปหาถาพนบ
เพิ่นกล้องหน้ากล้องหลังนี่
คงหนา
สบายดีพี่น้อง
กองหลัง
กองหน้ากองหลัง
แนวโดบมือแรงบ่ลุง
แนวโดบแนวโดบ
แนวโดบเอา
ตาที่รับเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ก็จะเอากินแมลงทำเมียมันอยู่ข้างนอกนะ
แมน
เฮ้ขี่มาหอย
คันว่า
ไม่นะ
พอดังไฟตุ่มอยู่นอกแล้วเนาะ
บ่แค่
หมอนำกาแฟนะ
ลงใส่หมอเลยเนาะ
บ่
เออมันจึงได้ลาย
ตอนนั้นนะไอ้กิหน่อยเราส่งกาแฟ
เจดำ
กาแฟสด
ให้เลย เพิ่นจึงพากันดีด
อันนั้น กล้องเท่าไรลุงอันนี้
28นะกองละ28,000พี่น้อง
28,000พี่น้อง
เงินลาวเฮา
บ่ให้เบิ่งลาย28,000
เหมือนราคาคือแพงก็ตกใจเนาะ
28,000เฮาคือกินพิลึกพิโล
บอกเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะทางเฮาเนาะ
ฮะ
ที่แท้
รวมแล้วก็50,000กว่าพี่น้องเอ้ย
ที่แท้ตัวเลขมันหลายซื่อแต่จำนวนเงินก็เท่ากันแหละ
น้อยจำนวนเงิน
เออ
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสบายดีในวันที่โศกเศร้าพี่น้องเอ้ย สังเกตหน้าตา
อาดำให้เจ้า
คนเกิดมาขาวมันก็เป็นอันนี้แหละ ตอนนั้นตอนนี้บอกเขาลุงไปขยายไง
อืม
ขยายรูปนะ
ไปไปมื้อเช้านี่ลืมบ่ฮู้ว่าจั่งใด
อ๋อ
ก็เลยบอกว่า เออตอนบ่ายก่อนจ้ะ
แล้ว
เดี๋ยวสิขยายมา
เออไปกับเด็กๆวัยรุ่นนะบ่
จัก
ไปแม่นกับลูกมิตร
อืม
น้องแคนไอ้มี
อืม
อ๋อ
ไอ้มีมึงก็ไปบ่
อืม
พออีนัดเมื่อเอาเครื่อง
อืม
ลุงนำเมื่อบ้านบ่
ที่แรกว่า
สิเมื่อส่งป้าเลยบ่หรือว่ามานำกันนี่
มานำกัน
เออเมื่อเอาเครื่อง
ที่แรกว่าให้แคทขับรถจักรพาไป
ไปใส่
พาไป
มาเอาอยู่บ้าน
มาบ้าน
พากุ้งนะ
พู้นแหละเออ
เออ
ข้อยก็เลยว่าโอ๊ยท้องเป่าท้องแปนหยังวะ
อืม
เออ
อันผัวท้องเฮาก็บุงสิออกมื้ออื่นมื้อฮื้อ
เออ
เพื่อสิไปขี่รถจักรเนาะ
อืม
แคทพาละไผมึงมาเอาเครื่องให้เด้อมื้ออื่น
อืม
เฮาเลยเว้าลัด
วันนี้ออกกลางทางเนาะ
อืม
ขี่รถใหญ่เป็นหยัง
คันว่าไป
ข้าจ้างกับพากันเมื่อนะ
เนาะ
ปากช่องยังว่าได้เนาะ
เออข้าจ้างไปบอกช่อง
ไปเอา อันนี้เพิ่นว่าพู้
อืม
ภาคเซโน
มันสิใกล้
จักกิโลหนึ่ง
แต่อยู่ในชิโน่กันบ่ทาง
กระเป๋าไป
อืมทางคืออิหยัง
เจ้า
ทางยางก็ได้มีแต่ขุม
ก็เลยว่า
โอ้ย
ใส่กะแล่นเมือเอาเองติว่ะ รถใหญ่เมื่อคราวเดียวแล้วก็มา
อีหลัดอีหลัดทำบ่ได้มา
มันยัง
นี่เราก็สั่งเฮาเราอ้ายสิมาเอาเครื่องเด้อเราอะ3 โมงมึงไปเอายาคูเด้อเราอะ
3 โมงบ่
คือจังนัด 3:30แม่นบ่
บ่แล้ว
3:30เด้
เพราะ
ฮอด3:30มาให้บุญ
3 โมง
ตัว 3 โมงครึ่ง3 โมงแหละมาน่ะ
นี่ก็3 โมงก็ไปเอา
อืม หากบ่ายโมงว่าสิบ่ายโมงไป
อ่ะเฮ้ย
บ่ายโมงกว่าเลยเนี่ย
คุณแม่
คุณแม่บ่
เพิ่นฝากเงินมา
อืม
ทำบุญนำยาย 1,000 บาทเนาะ
บ่เมื่อย่าบ่
แม่ทางใดอัน
เนี่ยทั้งยังไงเรา
สร้างบ่ได้ถามซ้ำนะ
ย่าเมื่อแล้ว
เราก็ว่า
เสร็จกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็
ยัง
เอาเมื่อนำย่าบ่
ไปไผไปมันเลย
เราก็บ่มีอันนั้นเนาะ
บ่มี
ทางยังไง
ย่าให้กอง
เวลา
ทางยัง
ให้เมื่ออยู่เมื่อเชื่อ
ก็ต้องขอบ
เวลาสิกินข้าวยังบ่มีพี่น้องเอ้ย
คุณคุณแม่เนาะ
เขาจะมาฮอดบ่เที่ยวอีกบ่เข้าโรงเรียนได้ยังบ่
ที่ฝากเงินมาทำบุญนำเฒ่าแม่เนาะ
เขาดีปะ
ก็ให้
เออ
คุณแม่เพิ่น
คันเมื่อพุ่นเด้เมื่อพุ่นเข้าพุ่น
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
สุขภาพแข็งแรง
เมื่อพูดกับย่ำเขา
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เด้
พากันมาเที่ยวเที่ยวมาตอนอะไร
อ
เออ
เพิ่นบอกความฝันอีกได้ว่า
มันกับเขาอีดีในปีนี้แล้ว
ฝันเห็นยายเมื่อคืนนี้จ้ะฝันเห็นยายตาน่ะไปอยู่นำกันเลย
ปีนี้เราไปต้องน้ำมือแล้วก็บริเขา
เพิ่นว่านะบ่
แล้วก็ยา
แม่น
กินข้าวไป
เที่ยวส่งสิตาย
แม่น
กินข้าวนำกันจ้ะ
แม่นป้าเอ้ย
ทำ ช่วยเมื่ออ้ายมันยัง
ว่า
ยังเจ้าน่ะ
มาเช้าเมื่อเอื้อยเอื้อย
แม่
แม่แม่นแม่เอ้ย
ไปเข้าห้องหมอ ตอนนั้นก็บ่มาลัดแล้วมันเลิกน้ำลังเด้
เพิ่นไปอยู่นำกันนั่นแหละ ตอนนี้เพิ่นก็พากันไปอยู่
11 12 โมง
บนสวรรค์น่ะ
อันนี้เขาว่าคือ
พี่มาพี่
แล้วก็เมื่อลาบ
ไปน้ำแม่
มาสบายดีปะลุงไหม
เอาตั้งหากอีกเขาแนวอันห้องน้อยเขา
ไปน้ำแม่
โอ้ยเล่นจนว่าผมเป็นหลอด
เลิกก่อน
เหือหลาย
ห้องน้อยเขาเลิกก่อนเลยเลยเมื่อเอา
เราก็สิไปซื้อ
ยามเช้าน่ะเมื่อเอื้อย
เพิ่นให้ซื้อบ่
เอาเฮ็ดทำบุญเนาะก็ต้องไปซื้ออัน
เพิ่นนึกว่าทำบุญอยู่
จะหูยุมีใหญ่บ่อยู่นะ
บ่ไปซื้อ
ฮะ
ของมา
หูยุ
ตักบาตร
อืม
มื้ออื่นเช้า
บ่เนาะ
เพิ่นบ่ได้เว้าว่าเฮ็ดหยังบ่ว่าแต่มา
จะหูยุมีใหญ่บ่อยู่ไหน
บ่ได้ว่ามีแต่ว่าทำบุญเนาะ
ทำบุญเออ
แต่เราก็สิเอาไปซื้อขนมพวกหยังมาใส่บาตรมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่สบายนี่
เออตอนเช้า ใส่จนนั่นเอาศพลงพู้นแหล้วเนาะ
อืม
แม่นแท้ก็คันแม่นทันน่ะใส่มื้อนี้
อ๋อ
ใส่แต่มันนี่เนี่ยค่ะ
แต่ว่า เพื่อไปมนต์ยาคูมาก็จนสวยเลย มันบ่ทันทันแต่เพล
อันนี้ยังว่ามุนเมียน มุนเมียนเขาเจ้ามื้อเช้ามีแต่ไปเอาซื่อ
มีแต่ยามมื้อเช้าซุมเรามาแกะเอา
นี่จะไปหาเพิ่นบ่
ๆอืมห้องมุนเมียนเลยเด้
เลย
เพิ่นไปเพิ่นก็แต่งเรียบร้อยมีแต่ไปเอาเพิ่นมา
คือหัวหยองแท้ลูก เฮียบ่ลูกสบายดีปะลุงแล้ว
เป่าประเทน กระเป๋าประเทน
หันไปเบิ่งดูมีไผแหน่
ทางหน้าก่อน
สบายดีพี่น้อง
บ่ไกลพี่น้อง
น้ำลอยแพ็คบ่แม่นเบิดแล้วบ่
อันนี้ก็สิเป็น
รถแรงบ่อย
ของแม่ใหญ่
สวัสดีพี่น้อง
กับป้ากับแม่ใหญ่เพิ่นก็ นอนเขาเจ้านอนเฝ้ากองบุญ
เราของ
เพิ่นสิไปคล้องหยังเพิ่นไปคล้องหยังอะ
กองบุญเห็นแล้วเนาะ
เออ
สิว่าได้จัง
จักบ่รู้คือกัน คนก็สิอยู่ทางนอกพู้นหลายๆพี่น้องเอ้ย
ไปส่งๆด้วย
บ่เขาเจ้าเบิ่งลายมือกันอยู่
โอ้เราก็บ่เห็นดอก
เบิ่งลายมือแล้วก็เสี่ยงดวงกันสนั่นอยู่เนาะมันเป็นประเพณีบ่
รายได้พิเศษกันเจ้า
เที่ยงก็ใส่กุญแจบ่ได้เนี่ย
ก็เลยบ่เบิ่งดีกว่าพี่น้อง ถ้าเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ ข้างนอกพี่น้อง ก็สิอยู่เป็นจุ้มเป็นจุ้มเป็นเจ้ไป อ้าว ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาอยู่ มา ช่วยงานเนาะ คันอยู่แต่เด็กน้อยมันก็สิย้านแหล้ว ทางกกม่วงก็มี ตอนนี้บ่มีแขก บ่มีแขกมาก็สิพากันพักผ่อนเนาะ จักหน่อยแขกมามันสิ บ่ได้พัก หาเวลางีบนำพี่น้องเอ้ยหาเวลางีบเวลานอนนำ คันบ่หาเวลางีบเวลานอนนำก็ มื้อแลงก็แบบว่ามันบ่มีเวลานอนหั้นนะอยู่แบบนี้ไป จนเฒ่าเอาลงป่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้อง อยู่ไปเรื่อยๆ กินนำนอนนำทางนั้นก็สิเป็นศูนย์จุด ศูนย์รวมกาแฟทางนั้น อ่าฮะ อันนี้เป็นศูนย์รวมกาแฟ หมดแล้ว โอ้ศูนย์รวมกาแฟเฮาหมดไวอีหลีเนาะ แป๊บเดียวเจ๊แคทกินผู้เดียวหมดเลย
สองซองเลย
โพด โพดโพ
บ่อยู่ยังง่วงคือเก่า
ยังง่วงคือเก่า โอ้ยังง่วงคือเก่าพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นทางแผนกแม่ครัวทางนั้นก็ จัดเตรียมอาหาร พอแต่คนมาก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนาะเวลาบ่มีคนมาก็ นอน อืม เพิ่นเอาข้าวมาคือบ่มีแนวกิน พ่อใหญ่เอาข้าวมาบ่ทันมีแนวกินอยู่ไสแนวกิน ลมเข้าตาบ่ จั่งใดก็ขอบใจเด้อ แม่เด้อที่ฝากเงินมาเฮ็ดบุญนำเฒ่าแม่เนาะ ขอให้ แม่เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จอยู่กับลูก กับหลานไปโดนโดนเนาะ จั่งใดก็ขอบใจหลายๆเนาะ และตอนนี้ก็ดูแลกันไป คนอยู่ก็ต้อง อยู่ดูแลกันไป คนไปก็ขอให้ไปอย่างสุขสุคติเนาะ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี